นี่ครับแนวใส่สวยแนวใส่ข้าวสวยข้าวเที่ยงเฮาครับเคียงต้มครับเคียงต้มมีม้ามมีเคียงในมีนั่นแน่นี่แน่นะครับแม่นใส่
ตะไคร้ใส่ใบหูด
ให้มันเหนียวแข็งมันเหนียวแน่นกัน
หัวคา อัน นี้จังเอาลงที่หลังเพีย
เพี้ย
ต้มเปื่อยต้มเปื่อยครับพี่น้องมานี่เครื่องในครับ ตับไตไส้พุงปอดม้ามเนื้อเปื่อยเพิ่นนั้นเอาแก้วหนี้ให้จากมันนี่หันมาทางพี่ว่าพ่อ
ซิมต้มรองมือน่ะเตี้ย
ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง
จางเข้ม
เดี๋ยวท่านได้สดอยู่
บ่พูดถึงว่า
บ่
พลาดเล่นบ่ สวัสดีครับสวัสดีตอน ห้ามเที่ยงครับ สวัสดีซี่สุหมองสุบอนแล้วครับมื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาครับอึมครึมอึมครึมคือฝนสิตกเมื่อคืนก็ตกลิ้นมาเนี่ย บางหม่องบางม่อนก็ดี ตกหนักไปแถวแค่นดงแถววันสว่างโน่นขัวมือ วางมือสองมือเมื่อหันนี่ก็โอ้ฝนตกแห้ง ช่วงนี้ออกเดินสายไปหาอยู่หากินทางไกลบ่ได้หรอกครับฝนตก ก็เลยส่วนกันกับแม่ตู้เฮ็ดแนวอยู่ในกินถาหมู่ถาพวกถาทีมงาน มีตู้กำลังดังไฟ
จ้าสวัสดีจ้า ดัง
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็มื้อนี้สิต้มเครื่องในครับ ต้มเครื่องในรวม เฮ็ดถาทีมงานเดี๋ยวจักน้อยก็ออกมาแล้วครับกำลังต่างคนต่างมีภารกิจอยู่ มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มพร้อมกับทีมงานครับ หาอยู่หากินก็ไปยากมายากครับสิไปหาใส่เบ็ดใส่ก้างหาปูหาปลาก็ลำบากไปทางไกลครับ ฝนตกช่วงนี้พายุเข้าเหลือเบิ่ง ก็ถือว่า บางหม่องเขาท่วมพุ่นละ บ้านเฮายังพอไปพอมาอยู่ครับ เดี๋ยวมีตู้ดังไฟข้าวก่อนเดี๋ยวจะไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวกินเฮาใส่ เที่ยงมื้อนี้ครับ นี่ครับแนวใส่สวยแนวใส่ข้าวสวยข้าวเที่ยงเฮาครับ เคียงต้มครับเคียงต้ม มีม้ามมีเคียงในมีนั่นแน่นี่แน่นะครับเขาเจ้าเฮ็ดเป็นพูด ละ130ครับ จุลีพรว่าเอาเฮ็ดน้ำจะพูดนี่เด้อปูซั่นเอาจัดตัวละปุ๋ยซั่นดอก เอาคนละพูดแต่ว่าก็ต้มเซน้ำกันคือเก่าละปูซั่น จะได้กับ FC มากิน ต้มน้ำวัยรุ่นน้ำทีมงานเด้อครับต้มขมผมเปื่อยๆ แซ่บๆน้ำกันครับกินข้าวเที่ยง น้ำเดือดแล้วบัดนี้ พร้อมที่สิลงหม้อแล้วครับนี่
ลงแล้วเถอะ
แม่น เพียอย่าเฝ้าลงเด้อมีตู้
เอา เนื้อก็มีตัวล่ะวัยรุ่น
มีเนี่ยเอาพิเศษเนี่ยล่ะเป็นเคียงต้ม
แม่น แม่นอันนี้ม้าม
แม่น ม้ามมัน มีปอดมีม้ามเนาะตำราเพิ่นว่าเคียงต้ม
แม่นเพิ่นก็แม่นเคียงต้มเพิ่นก็ผสมกันจังซี่ล่ะ น้ำเดือดๆเอาลงมันจังบ่คาว
สองพูดนี่หม้อบ่ใหญ่หนึ่งไปแล้ว
คนเราพูดกับแม่วันศิลป์อันนี้มีพูดนี่มีเนื้อ
เออน้ำกันน่ะมีตู้เขาก็แต่งมาเป็น้
เนาะเนื้อหลาย โอ เพิ่นก็สลับกันแม่นบ่วัยรุ่น
นี่ละ แม่นสลับกันมีหม่ำมีหยังคือกันเบิด
ป้าได้หม้อบักใหญ่เลยบัดนี้สองพูดอ่ะ เฮ็ด
โอ้ควรพี่น้องเอ้ยั
ป นพูดคือสมัยโบราณเนาะใส่ตองกล้วยปันพูด
มันพูด แม่น
ยามนั้นก็จังอั่นซอยแล้วก็จังต้มใส่
เอานี่ แม่นใส่
ตะไคร้ใส่ใบหูด
ให้มันเหนียวแข็งมันเหนียวแน่นกัน
หัวข่า อัน นี่จังเอาลงที่หลังเพีย
เพี้ย เอา ไปไว้เถอะ
โอ้เต็มหม้อเลย
พื้อลือแล้วปุ่น ต้มขมต้มขมครับมื้อนี้ ห้ามชั่วโมงกลัวๆแล้วครับวัยรุ่นพามาเบิ่งหม้อ ห้อมสิสุกสิเปื่อยไปเอ้ตัว เบ้าเว้ยไฟนี่ได้ใจอีหลีฟดลวงลวงจนว่าฟก
ได้ใจ ได้ใจเลย
ฟดจนว่าสิออกจากหม้อตัวนี้พ่วมเดือดของมัน
ใกล้แล้วละเท้า
โอ้อีกบ่โดนทีนี่เนาะ
เดี๋ยว นี่ม้ามนี่คือที่พ่อเอาแล้วล่ะ
เอาอีกจักหน่อยก็สิดี หั่น
แต่ตอนงามๆเถอะ
หอมห่วยๆเนาะ วันนี้เอาพี่เอาหยังมาใส่หยังแน่นอนล่ะมีตัวเอ้ยผมแซ่บๆ
เดี๋ยวยังบ่ทันได้ใส่เพียเด้ ต้ม
ข่าตะไคร้ก็บ่ทันใส่บ่ใบหูดบ่ทันใส่
แม่นต้มให้มันเปื่อยแม่นต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยก่อนไฟนี่ได้ใจเลย
เล่งเขาเท่า มันยำกุบกับกุบกับมันพอดี
สิเปื่อยๆเนาะยำง่ายๆมันเอาข่าเอาตะไคร้ ข่าแก่จักหน่อย ตะไคร้ใส่หอมๆบัดนั้นจังเอาใบอั่น
หอม มันนี่สิ บกหูดลง
บักหูดลง
ตัวเราติดปูเลย
หอมๆ จะแซ่บข้างนอกจะว่าบ่
ปูนี่ใส่ก่อนที่เด็ด
หยังล่ะเฒ่า
บี เพียใส่เอาเด้อเพีย
อ๋อ เปียใส่แล้วอ๋อบีใส่อีก ขมตื้มไปอีกโอ้
นี่ละต้มมันต้องสีขมๆลำๆนะเถ่าเดี๋ยวล้างจังเลยกัน ต้มบ่ขมมันบ่เป็นตากินตัวมันขมลำๆจึงส่วนกิน เอา ปลาหมอมาปิดมานี่
เอาป้าปุ๋ยกับแม่มันสินมาแล้วเด้อจ้ะ
สวัสดีครับนี่ตะเดียนไฟกันหอดสุขุสุขคนครับ
ปนรัวๆจ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะอิสานบ้านดงน้อยพี่น้อง
แต่ยังเอ็น
เต็มยศเลย
นั่นน่ะพี่รุ่น แต่พ่อสองพูดบ่
สองพูด
สองพูด พูดละพูดพะนะ
ออกจากทางแล้วรถพ่วงมาแล้วพี่น้องเลย
พูดละพูด
รถพ่วงกั้ง
โอ้คัก
โอ้ยยานมันเปื่อยโพดก็เลยเอาขึ้น
คัก
วืบ
มาพักไว้
แมน
อันนี้เอาลงอีกวะ
ลงเลย
เอาลงเลยสิ ลงแล้วก็ตักขึ้นสิ
เที่ยวลงอีก
ขายผมพี่น้องเลย
เอาอีกสักครู่พี่น้องอีกสักครู่เด้อ อันนี้ของเก่าลงไป
เสียงหมอฟดของปิตะเปื่อยครับเลยโบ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 พี่น้องเลย จัดไปครับพี่น้องบาทนี่ เปื่อยไว้
บ่ปรุงเลยติปู ปรุงเลยบ่
จะบ่เปื่อยครับปัญญาเกิน
ก็แล้วแต่ถนัดเด้
เต้
ท่านถนัดตักก็ได้
โอ้โห
แม่นหยัง
ฝุ่งดวกเลยพี่น้อง
ปรุงไปใส่
เพียแตกแล้ว
โอ้
ฝุ่งจากหมอพี่น้อง
เอา ปรุงแก้วหม้อติ
แมน
เอาปัดโถ
คือไหลแรงสิ
สามารถเก่งกาจสามารถ
ท่านตายตัวนี้สิ
กล้วยหนานี้พอดีแหม่ว่าหั่น
จัดไป ว่าเสียงนกไหมต้มอีกต้มอีกเป็นว่า
ต้มอีก
ผลมา
กำลังตักเลยพี่น้อง ป๊าด หอมไม่ห่วย ต้มเปื่อยครับต้มเปื่อย
หอมเจียตัวเบา
อันต้ม
พูดเด้
อันต้มบ่เปื่อยก็แสดงว่าบ่ดังไฟ
บ่เร็วสิ
พูดใหญ่เนาะ
พ่อกินอยู่เด้ เจ้าพ่อว่าอยู่นี่
นักเอียงว่าดังไฟซะอีกดังไฟซะอีกก่อนนะ
บ่มันเปื่อยแล้ว
มันว่าเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้ว
นั่นเห็นบ่
เปื่อยแล้วก็ต้มอีกพะนะ
โอ้ย ไปหมดแล้วพี่น้องเลย โอ้โห ต้มเปื่อยต้มเปื่อยครับพี่น้องมันนี่เครื่องง่ายครับ ตับไตใส่พุงปอดม้ามโอ้ยใส่อ่อน โอ้โห
เป็นเอียง
อยู่นี่มัดพี่น้องเลย
ตั้ง เราบ่มาดอก
อันนี้คือหยังนี่
ปอด
ปอด ใส่ไตทางไหนม้วนมีไตบ่
อยู่น้ำไก่อยู่น้ำไก่
ฮะเครื่องต้มครับพี่น้องตับไตไตพุงครับอยู่นี่เมื่อพี่น้องก็มีหอดหลอดลมเด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องต้ม
เครื่องต้มเครื่องต้มเครื่องแกงครับตับไตใส่พุง
206ว่ามันได้คักอยู่ดิ
เนี่ย
สองขูดนี่ไงนี่
จัดไป
พูดใหญ่เนาะ
เอา
<laughs> ว่าพูดใหญ่หน่อยๆนึงก็
คือเลยติ
คือเห่อจังซั่น
หันมาทางพี่ครับมานี่ เพียของแท้บ่นี่
ของแท้แล้วมึงน้ำจุ่มทุ่มอยู่นี่
กัดเพียงัวขี้อ่อนงัวผัดว่าเพีย
ภาษาเนาะ
แม่นผัดไก่ขี้อ่อนคือบ่ว่าเพีย
เอามันก็เลยย่างไอ้สิ
ถ้าเตือนให้ก็ว่าเพียปูนี่เพียง
ลองมือว่ากันเจียให้สู้กินจักมือ
ลงไปไปหดมานี่
ใบหูลงจักหน่อยตอนไปรุ่นมาเก็ดเจียวสีสูก็มาไผบางมันล่ะว่าเนาะ
แม่น
ขาดนี่คือชูรส
ตอนที่สอง รุ่นว่าสิใส่อีกว่าใส่อีหลี ตอนที่สาม
ได้ไก่ด้วยนี่ติ
ใส่เต็มซ้อนเดียวบ่เด้คอยตักทีละนิดละนิดสามเที่ย
มันนี่พี่น้องเลย
ผักชีจีนโรยหน้า
โอ้ พุ่นละทางสุรินทร์พุ่นละนี่เสียง
ทั้งสุรินทร์ทั้งตะตรุ่ม
จัดไป
เอาซี่มื้อนะเฮา
สไนหนาดแล้ว
สุก
สไนหนาด โอ้ยสิดูซี่มื้อนะ
พอเยี่ยม ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
ซีมเจียวขมๆดูเป็นไดติ
ไว้ เป็นไงรสอุบะมิปะ
ขมได้ใจเลยแซ่บ
เราบัง
พัน
ก็ว่ามัน
ขมอยู่แล้วผู้เทียมเนาะ
มาเที่ยวนาเสียนส่วนนั้นอันเฮียตำหำตรงมานำ
ซีมึงซีมึง
มาเที่ยวนาว่าซั่น
นัว
เมื่อชัดไป
จางเข้มขมได้ใจด้วยเนาะ
จะบอกกันโดนเปลี่ยนกันมาถือกล่องมา มันสิขมสิเข้มกันเลย
ผมเลยดอกจะค้ำสุดๆมันเป็นบ่แล้วไหม
แซ่บแจ่วโอ้
เจียวได้ใจก็ว่าคือฮอดอัน
มือต้องไปเป็นหวาน
คือพ่ออันของอัน คนข้างศอกของเสียเปียกไหมคนมาแก้วสูตรนี่ไหม
เอา
เด้อติเอ้ย
แซ่บอยู่
เอาของเขามาเล่านะมีตัว
มาต้องขอมา
โอ้มาเด้อพี่น้องเลย ต้มขมๆครับพี่น้อง
มาเด้อแม่น้องไผ่แม่น้องไอ้ เอาเห็นบ่
ตัวเล็กนี่สิบัว เฮ็ดแห้งถ้วยหนึงเฮ็ดน้ำถ้วยหนึงกันผู้บ่มักซดน้ำก็ เอาแห้งมาจุแก้วขมๆประมาณสี่กัน
โอ้ยเห็นหมูตุเจียวแม่ตุก็อยากตุน้ำหมู
ตุยแก้วตุยแก้ว
ลองกันนะ
ตุเพิ่นนี่
ตัว
เราบ่เปลี่ยนเป็นตุเพิ่นนี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยชิมกล้องให้พี่รุ่นแล้วบาดเนี่ย
อดบ่ได้ว่าเพิ่นว่า
แม่นอดบ่ได้ทนบ่ไหว
บ่ล้นทนบ่ไหว
แม่น
อันได้ยินพ่อใหญ่รุ่นกับอันแม่น้องวันศิลป์สัวกันว่าแก้วแซ่บเพิ่นเลยเพิ่นอดบ่ได้อุ้ยเอาเจ้าเอาพุ่นน่ะ
ปุ้ยกระดูกอ่อนหน่อยปุ้ยอ่ะ
กิ่งกิ่งกิ่ง
เออแม่นอยู่แถวดีๆยำกรุบกรุบกรุบมันติ
อย่าเพิ่งเอาไปปลูกต่อฮะ
หือ
ให้ซะเถาะนี่
ต้นมันน่ะ
มัน
โอ้ย
ปลูกบ่ได้ดอกเขาเคยกิน ที่ใบเลื่อยนี่ปลูกได้
ยำหมดอันนั่นเงามันไปเลยดำเลย เก่งเอาเลยปึ๊บ
โอ้เราได้ยินอีหลี มาเด้อแม่น้องไผ่แม่น้องไอ้
เตี้ย
แม่น้องไอ้กำลังมา
ก็ลงมาติ เป็นไงเบาแก้วไหม
พอดีก็มาซิม
สุดยอดเลยขมดี
เนาะได้ใจก็โอ้ยคิดฮอดได้ติ๊ก คนกลางสอกของเสียปั๊มก็คือฮอดเอฟซีสมองสมบัติแล้วครับหมู่มักสายขมสายเนื้อ
เปียก
เสียเปียกติโอ้ยลืมเข้า
เด้อตีเอ้ย
ลูกกระดูกอ่อนก็มีตัวเนี่ย
นี่ซีมึงดูเบา อื้อหือ
ยำกรุบๆเลย
มาเด้อมา
ว่าเป็นยำกระเบี้ยง
กรุบกับกรุบกับไปติ
นะ
ซีไหมพอ
น้องเบิ่ง
ซีมึงซีมึง
หาตอนนั้นนั่น
กันผู้บ่มาขมนี่จะตุยหลายกันผู้มาขมเลยคุยข้ามีไงบ้าคือเดี๋ยวกล้องเขามาไว้ไล่ข้างพุ่นแล้ว ที่เราอีสานมันเฮามากินขมขม ขมตายบ่เลี้ยงเพิ่นว่า ขมจนย่างเต้น ขั้นเว้าให้สุภาพเนาะบ่าวปุ๋ยเนาะ
เต็มข้างไหนเต็มข้างหลัง
เต้นทั้งหน้าทั้งหลังถอยหน้าถอยหลังเราไป
ฟ้อนพร้อม
โยกซ้ายโยกขวา
ฟ้อนไปนำ
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ม้ามบ่
มามันเด้
ใช้กันน่ะมันสิม้ามปานใดเลย
มามาเลยติ ไล่แตกน้ำเบาปุ๋ยแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ตัวซี่เบิ่ง
มามามาซิมยา
เต็มช่วงนี้กำลังซิม
จ้า
ครับ
มามาซิม
ซิมหยัง
แม่น้องไผ่เด้อล่ะ
แม่นางไผกำลังสิมาละคือ
โอ้
นี่เราเบิ่งหัวข้านี่ก็ได้เนี่ย
ว่าบ่เสีย
แม่น
กอดกันให้ซิมได้ติ
ซิมเลยเบิ่งซิมมึงโลด
เอาเลยเอา เอา
เว้าเรื่องแก้วอยากให้ซิมแก้วนำหลายๆได้คุยแก้วหนักๆเน้นๆติ
เนี่ยเอ็นอ่อน ชิมเบิ่ง
เป็นได
นุ่ม
เบิ่ง
นุ่มนุ่ม
นะ
นุ่มละมุนในปากเลยพี่น้อง
ละลาย
อันนี้สูตรนี้เขาเฮ็ดต้มแห้งเนาะ
ต้มแห้ง
แม่น
พี่น้อง
เพราะว่า เฮ็ดซดน้ำน้ำถ้วยหนึงประมาณนี้ละ
ได้มักอยู่
ต้มแห้งแม่นผู้สายจุ
ขม
น้ำมันฮ้อนตวกเลยเบา
ลุ้นกันพี่น้อง
ลุ้นกันว่าสิ
สิหักขา
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ว่าติ
ตั้งนี้ทางนี้พี่
โอ้แม่นบ่น้อง
บ่ดีเด้อเนาะยามสิกินข้าวนี่เนาะเว้ากันดีอยู่ดอก
ใกล้จะค่ำเด้
ใกล้สิค่ำมาเด้ติ
โอ้ดีบ่ดีดีอย่าให้กัน
คำมาก็เปลี่ยนชื่อกันตัวบัดนี้
จังน้อยจำชื่อผัวบ่ได้ตัวนี้ยามผัวบ่อยู่ติ
เกียร์จังหน่อย
ชุดเชียงต้มนี่ว่าท่านได้ปรุงเด้อครับนี่
หอม
เลยบอกให้แม่น้องวันศิลป์เป็นคนปรุง อันเนี้ยนี่แน่ลงไปเชียงปรุงเชียงแต่ง
ชิมดูแล้วจะมันตูดออกหมดแล้ว
จนว่าเอาแก้วถ้วยแก้วเสียงรถติล่ะ
แม่น
เตี้ย
พริกด้วยน่ะ
พริกอยู่
นั่นละ
เป็นน้ำปลาเป็นน้ำดอกว่าติ
แสดงว่ามีคนหูจักน้ำอยู่คั่น
ถ้ามีก็เนาะ
ก็แล้วตามใจมากก็แล้วเอาสีจี๊ดจ๊าดแล้วมันยังเข้มข้น
มันนั่นบ่พริกมีปนบ่
ก็พริกมีปนบ่เผ็ดปานใดติคือเผ็ด
บ่เผ็ดปานใดบ่เผ็ดปานใด
ถ้าอยู่บ่แม่นเอาพริกไปเพิ่นสิง
เดี๋ยวกันละติ
เอาหยังอีก
ผักหอมมา
หอม
ผักหอมจมเฉียงบึ้มเลยแม่นบ่
ใส่ได้บ่
ใส่เลย
ใส่เลย
เอา
เอามาซีมเอาซ้อนมาซีมบัดนี้
ซ้อนมาซีมพี่
จางเข้มตัว
หอมหน่อยหอมหน่อย
บ่ดีเว้ยตัวนู้น
ซี
บ่ดีตัว
ไปกินที่ดอก
พี่น้องแต่พอเศร้าไข่มา
หูอยากกินข้าวตัวติ
โอ้จ้า
มามาพี่น้องมาบดซีมอีกแล้ว
ซีมต้ม
ว่าหันซีมมันจุต้มมันเนื้อเปื่อยเพิ่นนั่นเอาแก้วหนีให้จากมันนี่หันมาทางพี่มาพ่อ
ซีมต้มลองมือน่ะติ
ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง
จางเข้ม
เดี๋ยวท่านได้สดอยู่
บ่พูดถึงว่า
บ่
บอกหน่อยเด้อพี่
บ่ดีแท้
กดของว่า
ขมบ่ขม
โดนๆ
อื้อหือ
พลาดเล่นบ่
สุดยอด
ขมเด้
ขมพอดีเลย
ขมพอดี
ติขมพอดีก็เอาตัวปะ
แม่นปลาตัวมันไปเห็นแล้ว
กินข้าวกินน้ำ
ก็ทักขึ้นแนวแถว
ขย่องตะกันอยู่นี่มันไก่คำมันอีหลีตัว
เสียบอยู่ แม่นส่งคืออยู่ดอกติ
อย่าตู่หัวก่อนเลย
เสียบบ่เสียบเดี๋ยวไปรุ่นซีเบิ่งก็ฮู้ดอกครับไป
ไป
หาโลกเฮากินข้าวกินน้ำกัน
พี่น้อง
แบ่งต้มแบ่งต้ม
แบ่งจ้ะโอ้ยแต่แซ่บคักแท้เนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วผู้มักแห้งก็กิน
เปื่อยเนาะ
แห้งคุยแก้วผู้มักน้ำรองคอก็จัดไป
ถ้าบ่อิงวันนั้นกะติก
น้ำติ
น้
เป็นแต่อิ่มอยู่ดอก
ลองลงไป
แก้วขม
นี่ฮะวันนี้เนาะซ้ำใหญ่เนาะน้ำกัน
ๆจัดหลายติหนึ่งสองครบโอ้ย
ได้แล้วมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยลาบ
ของของเฮาเป็นได
ต้มแซ่บ
บ้านจ้ะ
มากินของกัน พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลประเทศบ้านลาวก็ดี
นี่อันหมกหนูใส่หยวกพอหน่อยได้เนี่ย
เนี่ย
มันสิตัดหมู่บ่
โอ้ย บ่ตัดมาหมู่หรอก บ่ได้ตัดมาหมู่จังได๋วะติ
ตัดไปใส่
มาเด้อทีมงานพ่อน้อยซอยเดิม พี่น้องบ้านไกลบ้านใกล้ก็ดี
กินข้าวฮ้อน
แล้วบ่แห้งปฏิบัติตื่นสวย
โอ้เจ้
บ่มื้อเช้านี่อุ่นข้าวเย็น บัดนี้กินข้าวเย็นหมด
คุยเกี่ยวอยู่
เริ่มอัน
กินข้าวฮ้อน
นึ่งข้าวมาบัดนี้ นี่หยัง
คุ้มในใจครับ
มาเด้อจ้ะ ต้มขม
เด้อนี่สมพรเลย กินต้มเด้อ
ใจดี
โอ้ เกี่ยวบักพริกนี่ ได้
เดี๋ยวบ่ถึงตัวนี้จริง โอ้เจ้าพริกนี่พอเดียวถึงอยู่ว่าเดียว
มันบ่เผ็ดนะ
ถึงหยังล่ะ ถึงปลาติ
จิงโจ้ จิงโจ้หากินปลา
ขอโทษหาจับปลาเป็นหาปลาเก่งขึ้นแม่แต่
ว่ากี่ตั้งอยู่
บ่
ไก่ ออกมาได้ก็ไปสิหารกันเนาะ
เรื่องปลายังไง
เอาไปเลยติ ปลายังสิปวดพะโล้เลย
เก่งแต่ติ
ปลาดูจ้ะ
ปลาตัวใหญ่ปานนี้สิบ่ได้บุกปลาเขาติเฮา
แต่ดำเรียนหุ้มกันเท่านั้น
บุกไปตัวบ่อนเป่งน้ำบ่เลยอะ
บุญยังมันกลับมาทันนั่นล่ะ
โอ้คุณป้อนหั่นเลยใจดีวะเนาะ คือพ่อมีตู้ซื้อมาแต่ทางแกตู้เนาะสูตรนี้ล่ะโอ้แซ่บครับ ของเพิ่นก็แน่นอนอยู่
มันก็สิมีสูตร มันก็มีสูตรมีหา ที่เฮา มันก็มีสูตรคือกัน
เบาเดียว
เราขึ้นมาแล้วจัง เอออย่างมาถึง
แนวเข้ากันผักโหระพาไปนู่น
เอ้ย
ดอกงาม
โหระพามันต้องกินกับลาบ ดิบตัวนี้ตู้กับซอยจ้อยซอยจุไปซั่น
กับนี่ก็ได้
ที่หมกหนูเขาหน่อยนะ นี่ก็สาม
เลยบ่พอ เปื่อย
เปื่อยพอดีพอดี
มันก็มีบักเป้งจัง
กันเละก็นี่บ่ดี เป็นเละ
เพิ่นกระดังไฟต้มไม้ล่ะติ
พอดี พอเดี๋ยวไป
เดี๋ยวขอบคุณแฟนครับสุหมองสุวรรณแล้วครับที่ติดตาม เที่ยงนี้มื้อนี้ผมยังรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า